อีกแล้วนะครับกับอ้น เรโทร ไฮไฟนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเกรดกัน ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น CD Denon รุ่น ดี ซี ดี ห้าหกศูนย์ นะครับ เราก็มาอัปเกรด IC ตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้ IC บี เอ หนึ่งห้าสองหนึ่งแปด นะครับ เราก็จะอัปเกรดใส่ OPA สองหกศูนย์สี่ นะครับ ของเบอร์บราวน์นะ จะได้เข้าคู่กันเลยนะเบอร์บราวน์ตัวนี้ก็เบอร์บราวน์นะครับ เราเราก็จะเปลี่ยนแทนตัวนี้นะครับสองตัว การเปลี่ยนแทนเพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็ใช้ซ็อกเก็ตนะซ็อกเก็ต IC นะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเลยต้องถอดแผ่น พี ซี บี แผ่นนี้ออกมาก่อนนะครับ โอ้เสียงสุดยอดครับ ตัวนี้เราก็อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็น โอ พี เอ สองหกศูนย์สี่ Dual Phase Input ครับโอ้โหเสียง เสียงบอกว่า แตกต่างจากของเดิมนะครับ จนฟังออกนะ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี ของเดิมนะครับ ก็เบอร์ บี เอ หนึ่งห้าสองหนึ่งแปดนะ นะครับใครจะอัปเกรดก็อัปเกรดกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ